สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ท่านนะครับ ผมเป้นะครับ Vios มือสองคัดรถสวยไม้หนึ่งคัน สีขาวนะครับ สะอาดสะอาดแบบนี้นะครับ เป็นตัว G นะครับ Yaris Ative หนึ่งจุดสอง ตัว G ปี สิบเจ็ด และบอกเลยว่าไมล์ไม่ถึง แปดหมื่น นะครับ ไมล์น้อยสภาพดีใช้แค่วันละ ยี่สิบกว่าโลนะครับ ก็เฉลี่ยใช้นะครับวันละ ยี่สิบกว่าโล ก็ใช้งานก็คือไปลูกของลูกส่งหลานแค่นั้นเองครับ สวยๆ เดิมๆ สเปคน่าใช้นะครับ ออปชั่นครบๆ แบบนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระจกไฟฟ้านะครับ ได้แม็กมาด้วยไม่ใช่ล้อกระทะนะ ได้แม็กอลลอยนะครับ แม็กอลลอยไฟหน้าต่างๆเนี่ยได้มาเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ รายละเอียดตัวรถนะครับ ด้านในเนี่ยจะเป็นโครเมียมใสๆเงาๆแบบนี้นะครับ ไฟเลี้ยวซ้ายขวาเป็นฮาโลเจนนะครับ ไฟ daytime ไฟไฟตัดหมอกมีมาให้ครบนะครับ กันชนหน้านะจะเป็นสีเทาดำนะครับ ตัดกับตัวรถที่เป็นสีขาวนะครับ ไฟ daytime มีให้ครบ สวยคุ้มน่าใช้ประหยัดน้ำมันด้วย และผ่อนถูกๆ ห้าพันหกร้อย บาทตลอดสัญญา คันนี้ยังสดยังว่างรถปี สิบเจ็ด นะครับ ใครสนใจนะ รถเก๋งสักคันเอาไว้ใช้งานนะครับ พนักงานบริษัทนะครับทำงานเกินปีผ่านโปรแล้วนะครับ รายได้สักหมื่นห้าหมื่นหกขึ้นไปครับ คันนี้บอกเลยเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับ รถประหยัดน้ำมันผ่อนถูกนะครับ ไปไหนนะครับ ไปไหนมาไหนผ่อนเท่ามอไซค์นะครับ แต่ได้เก๋งขี่แบบนี้บอกเลยว่าดูดีกว่าเยอะนะครับ และนะครับค่า service ก็ถูกด้วยนะครับ ศูนย์บริการทั่วประเทศนะครับ ศูนย์บริการทั่วประเทศอะไหล่ถูกนะครับ ซ่อมง่ายทุกพื้นที่มีให้หมดนะครับ โตโยต้าค่ายนี้บอกเลยไม่ทำให้ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับ สีขาวสภาพเดิมๆนวลตาแบบนี้นะครับ ฝากระโปรงเดิมสีเดิมไม่มีกลับสีนะครับ ไม่มีตัดต่อตัวรถไม่มีโดนชนอย่างแน่นอนคันนี้นะครับ ยังโสดยังว่างสนใจทักมาโทรมาได้เลยนะครับ อยู่ใกล้อยู่ไกลอยู่ที่ไหนนะครับ ในในประเทศไทย ผมมีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นถึงหน้าบ้านนะครับ ไฟแนนซ์เรามีรองรับนะครับ นี่เดินอยู่เห็นไหมนะตรงนี้นะครับ ไฟแนนซ์เรานะครับ บอกเลยว่าเราเนี่ย สามารถไปเซ็นได้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับทำสัญญาได้ถึงหน้าบ้าน แล้วก็ส่งรถสไลด์ได้ถึงหน้าบ้านเช่นกันนะครับ แล้วก็ตรงกระจกเนี่ยต่างๆเนี่ยฟิล์มนะครับ ฟิล์มรอบคันนะได้มาเดิมๆฟิล์ม สี่สิบ หกสิบ นะครับ ติดมาให้พร้อมครบแล้วนะครับกล้องหน้าติดแล้วครบเรียบร้อยนะครับ พร้อมกับคิ้วกันศาสตร์นะครับ มีมาให้ครบเลยนะครับ รายละเอียดตัวรถนะครับ สภาพเนี่ยเหมือนป้ายแดงไม่ผิดเลยนะครับ แต่หายจากป้ายแดงไปแล้วนะครับ สามแสน กว่าบาทนะครับ วันนี้นะครับเราซื้อไปขาดทุนน้อยที่สุดแล้วนะครับ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์งวดละ ห้าพันหกร้อย บาทเท่านั้นนะครับ กระจกเป็นไฟฟ้าโทนเดียวกับตัวรถเลยนะครับ สีนี้นะครับ ไฟเลี้ยวซ้ายขวาเป็นฮาโลเจนนะ เหลี่ยมสันคมต่างๆนะครับ ชัดเจนนะครับ สภาพนะครับ สีเดิมทั้งคันไม่มีระบุระยิ้มนะครับ และแม็กนะฮะตัวนี้เป็นแม็กอลลอยนะครับ แม็กอลลอยสีบรอนซ์เงินคู่หน้าดิสเบรกนะครับ พร้อมระบบเบรกนะครับ เอ บี เอส ทั้งสี่ล้อเลยนะครับ ยางกู๊ดเยียร์ยางปีใหม่ๆนะครับ รถสภาพดีๆ ยางปี ยี่สิบ นะครับ ใช้อีกยาวๆ สะพานยางเหลือเยอะนะครับ ดอกหนาๆแบบนี้นะครับ ซุ้มล้อปงล้อต่างๆนะครับ เดิมนะครับ เดิมหมดเลย โช้คสปริงก็เดิมนะครับ ฟิล์มรอบคันนะครับ หลังคาเดิมๆนะครับ เสาอากาศเป็นแบบ shark fin นะครับ นี่เป็นแบบใหม่ เป็นเนื้อขี้ฉลามนะครับ ได้ตัวรถที่นะครับ ออปชั่นเยอะแบบนี้ แล้วได้เสาแบบนี้นะครับ เพิ่มความสปอร์ตให้ตัวรถด้วยนะครับ นี่คือ Yaris Ative นะครับ ปี สิบเจ็ด ไมล์แค่ เจ็ดหมื่น กิโลนะครับ เดี๋ยวพาไปดูว่า เจ็ดหมื่น เท่าไหร่ เดี๋ยวพาไปดูนะ เชื้อเพลิงเบนซินนะครับ ฝาถังด้านซ้ายนะครับ ไฟท้าย แอล อี ดี ใสๆแบบนี้เลยนะครับ และก็นะครับ เซ็นเซอร์ถอยมีให้ สอง จุดครับตัว G นะ ออปชันให้มาเยอะนะครับ ระบบไล่ฝ้าและหมอกฟิล์มด้านหลังเนี่ยก็มีให้ครบเช่นกันนะครับ ไฟเบรกด้วยสามนะครับ อยู่ตรงนี้เลยเป็น แอล อี ดี นะครับ กระจกด้านหลังเนี่ยก็เป็นอ่าโตโยต้านะครับ ของแท้เดิมโรงงานนะครับ แท้เดิมโรงงานนะครับ และก็นะครับด้านท้ายเนี่ยสภาพเดิมๆนะครับ ช่วงล่างดีๆนะครับ ไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มสภาพสวยเลยนะครับ คันนี้นะครับเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจคันหนึ่งเลยนะครับ และดูนะครับเบาะแถวสองนะ นั่งได้สามคนเป็นเบาะผ้านะครับ หนาๆนุ่มๆแบบนี้ไม่เจ็บไม่ช้ำนะครับ มีคาร์ซีทให้ด้วยนะ มีคาร์ซีทมีสายโซเฟกให้ โครงสร้างรถสภาพเดิมหมดเลยเม็ดโอเม็ดอาร์คเดิมๆนะครับ สภาพเดิมนะครับ เดิมหมดนะครับ เดิมเลยไม่มีชนใดๆทั้งสิ้น ไม่มีต่อต่อตัวรถ ไม่มีตัดแปลงนะครับ พยงพยางพระรองมีให้ครบลำโพงสี่ดอกรอบคัน กระจกปรับได้ไฟฟ้านะครับ คันนี้สวยคุ้มน่าใช้สีภายนอกภายในเท่ากัน รถเดิมทั้งคันนะครับ หูจับเนี่ยก็ถ้าเป็นโครเมียมเนี่ยใส่กับรถอะไรก็สวยนะครับ ดังนั้นคันนี้ก็ใส่เป็นหูจับเป็นโครเมียมแบบนี้พร้อมกับตัว Smart Entry นะครับ มีมาให้ด้วยนะอ่าสวยน่าใช้นะครับ และได้ push start มาด้วยนะ push start พร้อมวงแหวนโครเมียมแบบนี้เลยนะครับ รถสวยๆเดิมๆ สเปคดีๆ น่าใช้ Parking Sonar ก็มีให้ ช่องเก็บกุญแจก็มีให้ตรงนี้เลยนะครับ ออปชั่นสวยๆ คุ้มๆ นะครับ ใครอยากได้ทักมาโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับ กุญแจเป็นรูปใบไม้แบบนี้เลย เป็น keyless แบบนี้นะครับอ่าสวยน่าสนใจน่าใช้ทักมาโทรมาหาเป้ได้เลยนะครับ ฝาท้ายนะครับ เปิดได้นะครับ เปิดได้แบบไฟฟ้านะครับ นี่กดที่รีโมทได้เลยนะครับ ผมให้ดูนิดนึงนะ ให้ดูด้านท้ายนะครับ ให้ดูรางน้ำหัวน็อตนะครับ โครงสร้างรถนะ นี่ครับซีลซิลิโคนนะครับ เดิมนะครับ หัวน็อตเดิมๆนะครับ อ่า คันนี้บอกก่อนนะว่ามี อ่า แกะนะครับ มีแกะทำสีนะ มีแกะไปพ่นสีนะครับ ตรงนี้นะ แต่ว่าเดิมนะครับ ย้ำว่าเดิมนะ ฝาเดิมนะครับ ฝาเดิมนะครับ ซีลต่างๆเดิมนะครับ รางน้ำต่างๆก็เดิมนะครับ แต่ไม่มีปัญหาตกโครงสร้างนะรถนะครับ สภาพเดิมทั้งหมดเลยนะครับโนเป็นอาร์ครางน้ำสภาพเดิมทั้งหมดนะครับ สนใจทัก Line ไอ ดี โทรหาเป้ได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับ รถสวยสภาพดีนะครับ ชุดปะยางมีให้ครบนะครับ ตัวบอดี้ตัวถังนะครับ สภาพเดิมนะครับ ซีลซิลิโคนต่างได้มาสวยเดิมโรงงานเลยนะครับ ซ้ายขวาเดิมหมดนะครับ บอดี้เดิมนะครับ ไม่มีชนชนท้ายใดๆทั้งสิ้นเลย ใครสนใจ Yaris Ative หนึ่งจุดสอง นะครับ รถ Eco Car ราคาประหยัดและประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ คันนี้บอกเลยเป็นหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับอยากได้รถทักมาโทรมานะครับ ผ่อนประมาณ ห้าพันหกร้อย นะครับ คันนี้ฟรีดาวน์ได้จัดเต็มได้เลยนะครับ อ่ะมาดูกันที่นะครับ เดี๋ยวลองสตาร์ทให้ดูนะเหยียบเบรกกดสตาร์ทปุ๊บนะครับ อ่ะเครื่องฟิตสตาร์ทติดแล้วนะครับ ตอนนี้สถานะต่างๆ on ปกติเลย จอเป็น black โทนสี black นะครับ ไมล์เรืองแสงแบบ Ultron นะครับ และที่สำคัญไมล์แค่ เจ็ดหมื่นสามพัน โลนะ ไมล์ เจ็ดหมื่นสามพัน โลนะครับ บอกเลยว่าไมล์นี้ไมล์น้อยสภาพดีแบบนี้ สเปคนางฟ้าเลยนะครับ อย่าพลาดเด็ดขาดนะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม มีให้ครบนะครับ ซี ดี ใส่ได้ฟังได้นะครับ อ่า สวยน่าใช้นะครับสเปคนี้คุ้มๆนะครับ ภายในนะครับที่วางแก้วน้ำสองใบนะครับมีให้หัวเกียร์เป็น ซี วี ที หุ้มหนังนะครับเกียร์ออโต้นะครับขับง่ายนะครับผู้หญิงผู้ได้ผู้หญิงก็ขับได้ผู้ชายก็ขับดีนะครับเกียร์ออโต้ผมสูงร้อยแปดสิบห้านะครับนี่สไลด์หัวโค้งเข่าได้หมดเลยนะครับ สวยคุ้มน่าใช้สเปคหน้าครบและไมล์น้อยๆแบบนี้ผมบอกเลยว่าอย่าพลาดนะครับรีบทักรีบโทรเลยนะครับมีคันเดียวนะครับไมล์น้อยๆแบบนี้นะครับอย่าพลาดเด็ดขาดรับสายวางสายได้นะครับเพิ่มเสียงลดเสียงได้หมดเลยนะครับออปชั่นครบๆกล้องหน้าบันทึกหลังกล้องกล้องหน้ามีให้กล้องหลังไม่มีเดี๋ยวเป้แถมให้นะครับ ซื้อกับเป้ยังไงก็คุ้มนะครับ Vios Yaris Altis ทักมาเลยเป้คนเดียวคุ้มนะครับ เรียกว่ามีรถครบเครื่องอยู่แล้วเรื่องรถมือสองนะครับเก๋งอีโคคาร์รถขนาดกลางขนาดใหญ่มีหมดเลยนะครับ คัดรถสวยคุณภาพนะครับแล้วก็แถมให้เยอะสุดแล้วนะครับ เอกสารสำเนาอยู่ครบนะครับนี่รถบ้านนะคันนี้ รถบ้านนะครับ แรงม้าก็อยู่ที่นะครับ ร้อย อ่าเอ่อแปดสิบหกนะครับแปดสิบหกแรงแปดสิบหกตัวนะแรงม้านะครับ สวยคุ้มน่าใช้สนใจซื้อสดจากไฟแนนซ์จัดได้เลยนะครับแต่ในรถทักมาโทรมาหาเป้นะครับไปดูอีกจุดหนึ่งนะครับจุดสำคัญที่ควรดูก็คือฝาเครื่องห้องเครื่องนะครับเดิมไหมโดนชนไหมอ่ะมาดูกันนะครับมาดูกันเลยแล้วก่อนจะไปผมให้ดูโครงสร้างรถก่อนนะครับบอกกันเลยว่าหัวนงหัวน็อตเดิมแท้ซีซิโคนต่างเดิมแท้โรงงานนะครับเซ็นเซอร์ประตูใช้ได้ปกตินะครับนี่เดิมๆนะครับ เดิมๆเลยนะครับเม็ดโอเม็ดอาร์คเรียงสวยธรรมชาตินะครับทุกจุดทุกอนูนะครับดูให้หมดดูแบบละเอียดนะครับดูคลิปนี้ช่องนี้คลิปช่องเดียวนะครับคุณจะได้รถสวยๆไปใช้นะครับ ซื้อขายตรงไปตรงมาซื่อสัตย์นะครับซื่อสัตย์นะแล้วก็ตรงไปตรงมากับลูกค้านะครับไม่มีโกหกนะครับ ข้อมูลนะครับคันนี้ยังโสดยังว่างนะสนใจจับจองได้รถทักมาโทรมาได้เลยไฟหน้าสวยๆแบบนี้นะครับนี่มีไฟ daytime เหมือนเวลาสตาร์ทนะครับเป็น แอล อี ดี ทั้งหมดนะครับสวยออปชั่นครบนะครับกล้องหน้าก็มีให้กล้องหลังเดี๋ยวเป้แถมให้อีกนะครับอ่ะมาดูนะครับเปิดมาห้องเครื่องสภาพเดิมเดิมๆนะครับเดินดีปกตินะครับ แบตเตอรี่มี warranty รับประกันให้ด้วยนะครับแล้วก็หัวนงหัวน็อตเนี่ยเดิมแท้หมดเลยนะครับเดิมๆฉนวนความร้อนอยู่ครบนะครับ เครื่องเดิมนะครับฝาเดิมนะ ซีซิลิโคน เดิมแท้โรงงานนะครับ เดิมแท้โรงงานหมดเลยนะครับอ่าฝาเดิมจะเป็นโตโยต้าแบบนี้ครับตาปั๊มอย่างนี้นะครับ จะมีตาปั๊มแบบนี้นะนี่ครับอ่า แล้วก็นะครับจะบอกว่านะครับ มกโรงงานสติกเกอร์ยังอยู่ครบแบบนี้เลยคันหน้าซ้ายคันหน้าขวา หนึ่ง อาร์ หนึ่ง แอล สวยครบสมบูรณ์นะครับสวยน่าใช้นะครับคันนี้บอกเลยคุ้มๆนะครับเอาไปใช้ได้เลยนะครับ สนใจนะครับทักมาโทรมาไมล์แค่ เจ็ดหมื่น โลนะครับ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน ปีสิบเจ็ดฟรีดาวน์งวดละนะครับ ห้าพันหกร้อย บาทตลอดสัญญาใครสนใจคันนี้ทักมาโทรมาหาเป้ได้เลยนะครับอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์เป้นะครับรถ Vios มือสองหรือ Yaris นะครับ ช่องนี้เท่านั้นนะครับคัดแต่รถสวยเกรด A และของแถมเพียบคุ้มแน่นอนนะครับ ซื้อรถซื้อกับเป้นะครับ ซื้อ Vios ซื้อ Yaris ซื้อกับเป้บอกเลยว่าคุ้มของแถมเพียบนะครับ อยากได้รถสวยๆแบบนี้ไปใช้ทักมาโทรมานะครับ วันนี้เป้ขอตัวลาไปก่อนกับรถประหยัดน้ำมันอีโคคาร์ไมล์แค่เจ็ดหมื่นเท่านั้นนะครับจะพลาดเด็ดขาดรีบโทรมานะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ